รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดึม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 โอ้โห โอ้ยหัวแตกเลยละพี่น้องสวัสดีคุณผู้ชมครับผม โอ้ยคือเต้นเป็นแขกครับผมต้อนรับก่อนนะฮะต้อนรับเข้าสู่รายการไอ้ยะหน้าเมาครับผมแป้เมื่อกี้ผมก็แบบว่าลูกเล่นนะครับเป็นแขกก็ดึมดึมสังเกตไหมฮะเวลาคนแขกเนี่ยเวลาเขาจะแบบว่าดูทีวีนะ ก็จะมีแบบว่าหลบตามพุ่มไม้ <laughs> หลบสองคนหลบไปหลบมาสรุปหนังจบแม่งยังไม่ได้รักกันเลย <laughs> หลบกันอย่างนั้นนะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าเรื่องราวคลิปแรกของเราครับคงหนีไม่พ้นเกี่ยวกับประเทศอินเดียแน่นอนครับผมอินเดียในครั้งนี้นะผมจะพาไปดูกับหนุ่มน้อยคนหนึ่งครับซึ่งเขาเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ดูดีใช่ไหมฮะอายุ 23 ปีหมาดๆเองครับผมแต่เขาเนี่ยนะฮะดันทะลึ่งครับไม่รู้ทำอีท่าไหนไปเมาและเมาเนี่ยนะฮะผิดที่ผิดทางด้วยไปเมาได้ในกรงเสือครับผมเขาเนี่ยนะฮะหลังจากเมาเสร็จปั๊บก็ปีนกำแพงสูงกว่า 20 ฟุตของสวนสัตว์แห่งหนึ่งในอินเดียนะฮะเข้าไปทำการล่อเสือ2ตัวล่อเสือสาวแล้วก็ถอดเสื้อออกมาเรียกให้เสือนั้นเข้ามาสู้กับเขาแม่เหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงลองไปชมดูเขาว่าจะรอดหรือจะโดนงาบไป
ऊपर जा ऊपर। कोई मैं अंदर चला जाऊं? नहीं, एक के चक्कर में दूसरा नहीं आ रहा है। भाई साहब गेट खोल के उधर से उधर खोलो उधर। वो आ गया अंदर, आ गया अंदर आ गया। सटर डालो, सटर डालो, डाल दो, सटर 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 डाल दो।
अरे डर गया, बस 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 बस।
ये आदमी है कौन है यार?
वो आ गया ऊपर,
ऊपर जा, ऊपर।
बोलना मत। वो शेर कोई मैं अंदर चला जाऊं? नहीं नहीं, एक के चक्कर में दूसरा क्यों याद है? बोलो भाई साहब, गेट खोल के उधर से। उधर खोलो उधर। वो आ गया, अंदर आ गया, अंदर आ गया। सटर डालो, सटर डालो, सटर डाल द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 ो। अरे डर गया, बस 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 बस।
ये आदमी है कौन है यार?
และนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะสุดท้ายแล้วครับเขาก็สามารถถูกตำรวจจับแล้วก็ปลอดภัยครับไอ้เสือสองตัวนั้นก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะไม่ไปกินไอ้คนนั้นเข้าถ้ากินนี่รับประกันว่าแอลกอฮอล์เข้าร่างกายแน่นอนเสือเมาครับผมเสือเมาเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับสำหรับคำศัพท์นะครับภาษาจีนที่อยู่ในคลิปนี้ครับสำหรับนักศึกษาคนนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผมนักศึกษาภาษาจีนเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าคือต้าเฉวียเซิงนั่นเองครับต้าเฉวียเซิงก็คือลักษณะของเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนั่นเองครับต้าก็แปลว่าต้าแปลว่าใหญ่ครับต้าเฉวีย ตายแล้วตัวอยู่ชั้นเล็กมากเลยเฉวีย เซิง SHENG ต้าเฉวียเซิงนี่แปลว่า นักศึกษาครับ ใครเลี้ยงหนูใน นี่เนี่ยออกมา นี่แน่ไม่ออกเอาคุณผู้ชมฮะไปด้วยหนึ่งคำครับกับคำว่ากระโดดครับกระโดดภาษาจีนคือคำว่า เที่ยวนั่นเองครับเที่ยว T E O เที่ยวแบบนี้ครับเที่ยวที่แปลว่ากระโดด และอีกหนึ่งคำครับเมื่อสักครู่นี้เขาโดดไปที่ไหนฮะโดดไปที่กรงเสือใช่ไหมครับกรงเสือภาษาจีนก็คือคำว่า หูหลงนั่นเองครับ H U หู L O N G หลงหูหลงครับเรียกว่ากรงเสือ ตายแล้วโดดไปไหนไม่โดด โดดไม่ได้ดิกรงเสือฮะแต่ยังดีนะครับที่เขาคนนี้รอดชีวิตเข้ามาได้ครับแต่ครั้งหน้าไม่แน่เหมือนกัน ความสามารถพิเศษห้ามลอกเลียนแบบคุณผู้ชมครับ นี่แหละฮะมันเกี่ยวกับคลิปนี้แน่นอนครับสำหรับเจ้าส้อมอันแหลมคมแบบนี้ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหนุ่มโรมาเนียครับผมเมื่ออยู่จู่ๆนี่นะฮะไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้แหละครับผมมันไปรับคำท้าไว้หลังจากที่มันแพ้คำท้ามันทำอะไรไม่ทันคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ามันเนี่ยนะฮะจะทำการ กลืนกินเจ้าช้อนส้อมนี้เข้าไปโดยไม่ให้เป็นอันตรายแล้วก็เข้าไปจริงๆซะด้วยสุดท้ายรอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอดลองดู
Garda Spitalului de Urgență. Când i-au făcut radiografia, medicii au descoperit în stomac un cuțit. Bianca Lăpuște ne spune ce se întâmplase. Bună seara, Bianca!
Bună seara, Andreea, bună seara, doamnelor și domnilor! Medicii au rămas uluiți când au primit radiografia în care se vedea în stomacul bărbatului un cuțit de 25 de centimetri. Pacientul a intrat imediat în sala de operație, unde doctorii au extras obiectul metalic. După ce și-a revenit, acesta a povestit că s-a certat cu soția lui și că a amenințat-o că își va face rău. A avut un noroc extraordinar, fiindcă viața i-a fost salvată de chirurgi. El va mai rămâne internat câteva zile în spital. Medicii spun că bărbatul nu este la prima ispravă de acest gen și că în ultimii ani a mai ajuns la spital după ce a înghițit tot felul de obiecte metalice. Acestea sunt informațiile, Andreea.
คุณผู้ชมฮะ เห็นภาพเอ็กซเรย์ไหมครับนั่นแหละครับคือภาพเอ็กซเรย์ที่เขาไปหาหมอฮะตอนแรกเนี่ยเขากะว่าจะไม่น่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นนะฮะแต่ตอนหลังเพียงไม่กี่นาทีหลังจากที่เขากลืนส้มเข้าไปก็ต้องวิ่งแจ้งไปหาคุณหมอแล้วครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเขาไม่ยอมบอกด้วยนะครับว่าเขากลืนอะไรลงไปจนกระทั่งคุณหมอต้องทำการเอ็กซเรย์ออกมาและต้องตกใจอย่างมากครับเมื่อเจอช้อนส้อมอยู่ในที่หลอดลำคอของเขาเองฮะคุณหมอบอกว่ายังไม่ต้องผ่าตัดแต่อย่างใดนะจ๊ะรอไว้ก่อนสัก 2-3 วันหลังจากนั้นค่อยมาดูกันฮะว่ามันจะไปอยู่ส่วนไหนแม่สุดยอดทีเดียวนายเจ๋งมากเลยนะฮะถ้าเป็นไปได้ลองกลืนมีดดูนะฮะรอเล่นครับผมหลายๆคนนะลองไปทำตามดูละครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมว่า คำศัพท์ภาษาจีนนะครับที่เกิดขึ้นในคลิปนี้มีอะไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเมื่อสักครู่เขาวิ่งไปหาใครวิ่งไปหาแพทย์หรือว่าคุณหมอนั่นเองครับคุณหมอภาษาจีนคือว่าใต้ฟูนั่นเองครับผมเขียนแบบนี้ครับใต้ D A I ใต้ ฟูนะฮะใต้ฟูนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าไม่ต้องมีขีดเสียงหนึ่งก็ได้แต่อ่านออกให้เป็นเสียงเป็นใต้ฟูนะครับผมก็แปลว่าแพทย์ นี่นะฮะคุณแพทย์หรือว่าคุณหมอนั่นเองครับผมอีกคำหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้เขาได้กลืนลงไปคำว่ากลืนภาษาจีนคือคำว่าทุนทุนนั่นเองครับ T U N และเสียงหนึ่งก็คือว่าทุนกลืน เหมือนคำว่าทุนทุนถูถูก็คือแบบพูดเป็นแบบว่าอึกอักอึกอักพูดอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก็ใช้คำว่าทุนทุนถูถูก็ได้ครับผมอีกหนึ่งคำครับคำนี้ก็คือคำว่าช้อนส้อมช้อนก็คือคำว่าสาวจืดส้อมก็คือคำว่าชาจืดนะครับแต่คราวนี้เวลาเอามาอ่านรวมกันเป็นช้อนส้อมก็คือเป็นสาวชานั่นเองครับเขียนแบบนี้ครับสาวชาเขียนแบบนี้ครับ สาวแล้วก็ชา อย่าลืมนะฮะเวลาเรานึกถึงช้อนนี่ก็คือคำว่าสาวจืดแล้วก็ส้อมก็คือว่าชาจืดเวลามันรวมกันปุ๊บจะแปลว่าช้อนส้อมนั่นเองครับช้อนส้อม ส้อมสอเสือ สอเสือนะทุกคน ครูลิลลี่ไม่ผ่านแล้วนะช้อนส้อมนะ คุณผู้ชมฮะและนี่แหละครับคือ3คำที่เรานำมาในช่วงนี้นะครับอย่าลืมนะฮะกลืนกินอะไรเข้าไปสังเกตดูดีๆและที่สำคัญห้ามบ้าจี้ตามเพื่อนคุณผู้ชมครับตั้งใจดูคลิปแล้วก็ฟังคลิปนี้ให้ดีๆครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุทาหรณ์ในการใช้รถใช้ถนนรวมไปถึงใครก็ตามนะครับที่จะข้ามถนนก็ควรจะมีความระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งครับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเมืองนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นเมืองที่โอ้โหรถพลุกพล่านมากๆครับผมแต่ที่สำคัญเวลาชาวบ้านเนี่ยนะจะจัดงานบุญทีไรบริเวณข้างถนนเนี่ยก็มักจะมีการปิดถนนสักหนึ่งเลนเนี่ยแหละครับผมแต่เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับกล้องนั้นเขาสามารถจับได้นะครับว่ามีคุณแม่คนหนึ่งเนี่ยนะฮะอุ้มลูกนะกำลังจะข้ามถนนไปแต่ด้วยการที่วันนั้นเป็นวันงานใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีการใช้กรวยนี่นะครับมากั้นถนนอยู่เธอนี่นะฮะอุตส่าห์มองแล้วนะครับแต่มองด้านขวาพอมองด้านขวาเห็นว่าเอ๊ะรถไม่มีเธอกำลังจะข้ามไปแต่แม่เจ้ามีรถตู้คันหนึ่งครับมันมาจากเลนฝั่งซ้ายที่มันมาจากเลนที่เขาปิดไว้แล้วก็พุ่งชนเธออย่างจังทั้งแม่แล้วก็ลูก ผลสุดท้ายเป็นยังไงลองไปดูคลิปนี้สักนิดหนึ่งครับ
ไป Thank you เนาะ โหวิวมีมากรถขยะวิ่งผ่าน
ช้างลงมา โดนทุกคนนะ
แม่คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเธอนั้นโดนชนอย่างจังแต่โชคดีครับว่าสุดท้ายนั้นเธอก็รอดปลอดภัยทั้งคุณแม่และก็คุณลูกครับใครก็ตามนะฮะที่ดูคลิปแบบนี้แล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังกันสักหน่อยนะครับในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนไม่ว่าคุณนั้นจะเป็นคนข้ามหรือว่าจะเป็นคนขับก็แล้วแต่ครับเอาละฮะในช่วงนี้เราจะมารู้จักคำศัพท์ของเรานะครับในคำคำนี้ครับคำว่ารถตู้รถตู้คือคำว่าหัวเชอนั่นเองครับหัวเชอเขียนแบบนี้ครับ กระเด็นหัวเชอ H U O หัวเชอ C H เชอเชอที่แปลว่ารถนั่นเองนะครับหัวเชอแปลว่ารถตู้ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นว่าเปาเชอก็ได้ครับมันเหมือนกับเป็นซาลาเปาแล้วมันอยู่ด้านในกลมๆแบบนั้นนะฮะอีกหนึ่งคำคุณผู้ชมครับกับคำนี้ที่คำว่าชนชนอย่างจังก็คือว่าจ้วงนั่นเองครับ Z H U A N G จ้วงชนนะครับ นี่แหละฮะลงเสียงหนักๆเสียงสี่ไปครับและเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นที่ทางภาคเหนือของเมืองไทยภาคเหนือก็คือคำว่าเป่ยปู้นั่นเองครับเขียนแบบนี้ครับ B I เป่ยปู้ ภาคเหนือ นี่แหละครับและคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องช่วยกันระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ามาอยู่กันต่อกับรายการไอ้ยะหน้าเมาสักครู่เดียวครับ